ดังนั้นสิ่งที่จะพูด7ข้อก่อนที่จับรางวัลเดี๋ยวเลยเวลานะข้อที่1คือ ศึกษาให้แตกฉาน คนส่วนใหญ่พอข้อมูลน้อยเราพร้อมที่จะออกนอกทางตลอด ข้อมูลเราไม่แตกฉานเราไม่แตกฉานเรื่องบริษัทสินค้าแผน วิธีการทำงานวิธีการบริหารองค์กรการกำจัดข้อโต้แย้งอะไรแบบนี้พอเราไม่แตกฉานสักเรื่องหนึ่งเราก็พร้อมที่จะไปได้ตลอดเวลา หนึ่งศึกษาให้แตกฉานผมได้ศึกษาแตกฉานมา16 ปีแล้วก่อนมารู้จักดร.สมชาย รู้ว่าโครงสร้างของธุรกิจมันยิ่งใหญ่มากแต่คุยดร.สมชาย5 ชั่วโมงเกี่ยวเรื่องธุรกิจของท่านคือ J&C จนมั่นใจ หนึ่งศึกษาแตกฉานสอง ตัดสินใจให้แน่วแน่ ที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่ตัดสินใจทำมันหนังคนละม้วนกันเลยนะตัดสินใจทำมันจะไปเรื่อยๆ ดึงกับฉักไปดึงกับฉักมันพายเรือพายเรือเหนื่อยพัก ขับรถไปเหนื่อยพักนอนข้างทาง ท้อท้อหยุดก่อนพอหายท้อแล้วไปต่อ ไอ้แบบนี้จะไปแข่งกับ ไปแข่งเขาได้เพราะระดับ speed ไม่มีเดี๋ยวคันเร่งไม่มีผ่อนคันเร่งสนามตรง สนามฟอร์มูล่าวัน เอาเราตึ้งกับฉันตึ้งกัก เกียด อะไรวะท้อ แล้วเราท้อเนี่ยเดี๋ยวทำมันไม่ค่อยได้ตังค์เลยอ่ะ ทำหยุดทำเพราะตัดสินใจ ไม่แน่วแน่เพราะข้อมูลความรู้ศึกษาไม่แตกฉานพอสองข้อนี้ปั๊บมันจะทำให้ตัดสินใจข้อที่3 หนึ่งตัดสินใจ หนึ่งตัดสินใจให้แน่แน่ หนึ่งตัดศึกษาแตกฉานสองตัดสินใจให้แน่แน่สาม ตั้งเป้าหมาย พอเรามีข้อมูลครบถ้วน เรามีการตัดสินใจสำเร็จแล้วผมตัดสินใจสำเร็จ3 เดือนจะขึ้น manager 6 เดือนจะขึ้น director 11 เดือน12 เดือนจะขึ้น president ตัวไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไงแต่ความสำเร็จมันเป็นไปตามเป้าเลยแปลกมากเลย ดังนั้นไม่มีเป้าล้มเหลวทุกราย เมื่อไม่รู้กฎแห่งความสำเร็จเรือไม่มีหางเสือไม่มีทางถึงฝั่งแห่งความสำเร็จ มันจะเป็นกระมัง เอ๊ะทำไมไม่ค่อยได้ตังค์เลยเดี๋ยวได้มั่งเดี๋ยวไม่ได้มั่ง เอ๊ะแปลกจังเลยทำไมไม่ถึงเกาะแห่งความสำเร็จเหมือนคุณณัฐวุฒิก็มั่งก็ได้ซื้อที่ก็ได้ให้แม่ก็เป็นละล้านก็ได้ซื้อรถให้พ่อเป็นพันทำไมเราไม่ได้พอกินเราจะไม่พอจะกินเลย แล้วเราจะเอาให้แม่เหรอแม่ก็รอแล้วรอเล่ารอแต่รอ เพราะเป็นกระมังไงไม่มีหางเสือ ไม่มีทางที่จะได้ ดังนั้นข้อที่3คือตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายข้อที่4คือวางแผน เพราะเป้าหมายมันต้องสำเร็จด้วยการซอยเป็นแผนขึ้นมาแผนที่ชัดมาก ตั้งพอตั้งเป้าหมายก็ต้องชัดมากนะรถต้องใส่ยี่ห้อรุ่นสีต้องไปลองมาเลยนะต้องไป test ได้ ในสนามแข่งทำก็แม่ test ไปทุกวันไปสูดกลิ่นของรถคันที่เราอยากซื้อไปโชว์รูมนี้มันเริ่มเหมือนหน้าไปโชว์รูมอื่นต่อแต่งตัวให้มันดีๆว่าสูดที่รถถังติดไปข้างฝาติดเวลานอนไปก็ไปติดทำอะไรพลาดน้อยก็จะเห็นรถของเราเข้าห้องน้ำฝาก็เป็นรถเราในกระเป๋าตังเราก็รถเราใส่เครื่องพลาสติกไว้ดูมันนี่ซื้อได้อีก3 เดือนเจอกัน ประมาณนั้น พอตั้งเป้าหมายชัดเจนความสำเร็จมันจะมีพลัง เวลาเข้าห้องน้ำบางทีก็ชอบเข้าห้องน้ำนาน พอนึกถึงเป้าหมายจะถ่ายนานไม่ได้เว้ย มือถือมาหน้าจอหักรถ รุ่นนี้เลยกูจะนั่งเป็นชั่วโมงบ้าแล้ว ต้องเอาไปทำหากิน เป้าหมายมันจะเป็นอะไรครับ จะนอนหรือจะขี้เกียจไม่ได้เลยเป้าหมายมันจะคอยดันไม่ออกครับออกจากที่นอนลุกจากที่นอนตลอดเวลา ศึกษาให้แตกฉานตัดสินใจสำเร็จ ตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผน แล้วก็ลงมือทำ พอลงมือทำเนี่ย มันไม่ต้องรอให้เก่งนะ เรียนบวกเรียนเท่ากับศูนย์ นานแก้ว เรียนปีนึง ไม่ต้องทำจอยคอไม่ต้องทำอีลิทไม่ต้องเชื่อฟังเฉยๆเรียนอย่างเดียวปีนึงจะรู้สึกยังได้ไม่มากพอจากความรู้ของประธาน Elite-ssc เรียนมา2 ปีเลยนะแก้ว ศึกษาทุกอันยูทูบทุกอัน30 เที่ยวจำได้พูดได้ทุกประโยค เริ่มเก่ง2 ปีได้ไหมก็ศึกษามาตั้งหลายปีเอาสัก5 ปีนะแก้วศึกษา จะได้สักบาท ไม่ได้สักบาทเพราะเรียนบวกเรียนมีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้น ทำโดยไม่เรียนเลยนะก็มีค่าเท่ากับช้ำไปทั้งตัว เหมือนกับไปหาลูกค้ามันดีพี่ แต่มันแพงหน่อยเนาะไม่แพงพี่ เนาะ ถ้ากบเกียร์ตามมาห้าไม่แพงได้ไงเนาะ730 ซีซีแพงโคตรมันไม่แพงพี่ลูกค้าถีบกูมันไอ้บ้ากูบอกว่าแพงมึงจะบอกไม่แพงได้ไงไอ้สอบใส่ที แล้วเราบอกโอ้โหปวดพี่ไก่ผมว่าหัวแตกลูกค้าแม่งแตกมาด้วยร่วมเลย ทำบวกทำเท่ากับช้ำไปทั้งตัว ไม่ดีเลยไงจะเอาเงินอย่างเดียวไม่รู้เหนือรู้ใต้วิ่งกันใส่ลูกค้าเพิ่งทะเลาะกับเมียอยู่ เขาถีบมาไปบ้านไม่ไปพี่มันดีนะอยู่พี่สมัครตรงนี้นะพี่นะเช่นตรงนี้เลย ถีบมาไม่รู้จังหวะเวลา ดังนั้นเรียนบวกเรียนเท่ากับศูนย์ เรียนบวกเรียนเท่ากับศูนย์ทำบวกทำเท่ากับทำไปทั้งตัวมันต้องเรียนบวกทำดังนั้นกฎแห่งความสำเร็จก็คือลงมือทำแล้วก็ค่อยเรียนไปด้วย เหมือนโรงเรียนเรียนขับรถเนี่ยยุคปัจจุบันเรียนขับรถ ครูให้ออกถนนเป็นวันแรกเฮ้ย บ้าหรือเปล่าครูผม10 ล้อนะกูเรื่องเกี่ยวฟู ผมจะเอาถนนได้ไงผมไม่รู้ว่าจะเลี้ยวตัดสินใจแล้วทุกอย่างคนนะเดี๋ยวผมสอนให้ แล้วก็ครูก็บอกไปครูก็มีเบรกจริงๆเฮ้ยหมุนซ้ายหน่อยดิ บอกเลี้ยวขวาบอกให้มันมาทางขวาเลยเดี๋ยวผมจะเบรกให้เอาเลยนะโอ้โหนางเก่งจังแค่นี้คลายกล้ามเนื้อ สบายสบายฟังเพลงเย็นๆท้ายสุดเป็น เดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้กันทั้งนั้นศึกษาให้แตกฉาน ศึกษาให้แตกฉานตัดสินใจแน่วแน่ตัดสินใจสำเร็จ ตั้งเป้าหมายวางแผนลงมือทำ แล้วก็พัฒนาตัวเองพอลงมือทำเจอปัญหาเพียบเลยแล้วก็เข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองข้อสุดท้ายอดทนจนกว่าจะสำเร็จ ไม่อดทนพอไม่มีทาง success ผมปีแรกหมดหนี้ล้านกว่าบาท ทำงานมา16 ปีนะติดหนี้ล้านกว่า ปีแรกก็จอยคอยหมดหนี้ล้านกว่าบาทปีที่สองได้รถคันเขาลดให้เป็นช่วงปลายปี1.6 ล้าน เหลือ1.5 ล้าน ได้รถฮอนด้าซีวีมา ปีที่สามได้บ้านมาหลังบ้านเดี่ยวตึก2 ชั้น134 ตารางวา ราคากู้ธนาคารสีส้มไอ้สีชมพูไอ้สีม่วง ราคา8.2 ล้าน ใช้เวลา10 ปีผ่อนบ้านหมด ตอนนี้ผ่อนบ้านหมดมา6 ปีละ ถ้า10 ปีส่งบ้าน8.2 ล้านหมดแสดงว่าส่ง ปีละ800,000เดือนละ80,000แล้วชี ส่งบ้านเดือนละ80,000มา10 ปี และได้เที่ยวติดคุณนุชท่องเที่ยวทั่วโลกไม่น้อยกว่า60 ประเทศเขาได้ไปแต่ญี่ปุ่นก็พักหนึ่งเองก็ครึ่งหนึ่งของหน่วยงานของเขาได้ไปแค่ประเทศของประเทศอย่างเก่งของเราบินไปประเทศยุโรปอเมริกาแคนาดา บินไปจะหมดแล้วนะ และก็การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือทำแล้วหยุดทำใช้เวลาผมทำงาน18 ชั่วโมงต่อวันเพราะเห็นถึงหัวศักยภาพของธุรกิจขายศักยภาพของธุรกิจจอนคอยทำ18 ชั่วโมงต่อวันอยู่ปีครึ่ง ก็ passive ปี46พอกลางปี47ก็ passive auto run วันละ 15,000 หลังจากนั้นก็ passive มา16 ปีแล้ว